มาดูข้อที่เป็นประเด็นกันที่ผิดแล้วกันนะ ก็ วาดกราฟไปเป็นยังไงอ่ะ อันนี้เดี๋ยวนะ คร่าวๆเนาะ ติดลบเนาะ ติดลบเอามือซ้ายฟันใช่ปะ สีเขียวนะ สีเขียว
ป๊าป๊า
นี่ไม่เอา เอาเป็นสีใหม่ก็ได้ สีน้ำเงินเนาะ
เย่
นี่นะ มือซ้ายฟันใช่ปะ ไม่รู้เป็นไงไม่รู้ เอาคร่าวๆอย่างนี้ใช่ปะ อันนี้สีแดงนะ เป็นบวกมือขวาฟันมันก็ต้องประมาณเนี้ย มัน มันไม่ มันไม่ใช่อย่างนี้อยู่แล้ว ไม่ใช่อยู่แล้วเนาะ
ป๊าป๊า
ไม่ใช่เส้นเดียวกัน
เล่นเดียวกัน
มันเป็นลักษณะแบบไหน เป็นแบบนี้ ต้อง intersect สิ ใช่ปะ
ให้
เนาะ ลองแก้ดูนะครับ อืม
ป๊าป๊า
What is radius เนาะ
อืม
เฉลยว่าไงวะ ดูเฉลยแล้วนะ ขี้เกียจ
เจ็ด
ข้ออะไร ข้อเจ็ด
เจ็ด
ข้อเจ็ด เจ็ดเจ็ด เจ็ด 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 เจ็ด
เจ็ดเจ็ด
ข้อเจ็ด สี่ อ่ะ ถูกแล้วนี่ ถูกแล้ว ถูกแล้ว โทษ โทษ อ่ะ โอเค
เออถูกถูกป๊าป๊าป๊า
อันนี้เปลี่ยนนะ
ป๊าป๊า
สอง
ป๊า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 
อืม
ป๊าป๊า
ข้อแปดก็น่าถูกแล้วนะ ข้อแปด A
ถูก
เออ ถูกนี่ อืม เมาแล้ว เอาใหม่ใหม่ เหลือหนึ่ง หนึ่งข้อ เออ อืม
อ่าอ่าแต่
หนึ่งข้อ โอเค อ่า ตรงนั้นถูก โอเคครับ เอ๊ะ หรือว่าแก้แล้ว ไม่รู้ เออ สิบสอง เขาบอกว่าสัมภาษณ์สี่คนนะ หา เอ่อ สัมภาษณ์สี่ที่เนาะ มีอยู่หนึ่งคน หนึ่งคนเนี่ย ไปสัมภาษณ์สี่ที่ ที่ที่หนึ่ง ที่ที่สอง
ป๊า
ที่ที่สาม
ป๊า ป๊าป๊า
เออ ไม่ใช่อย่างนี้ด้วย ต้องเป็นลำดับด้วยเนาะ
ป๊า
สัมภาษณ์ที่ที่หนึ่ง บริษัท A แล้วกัน A B C D
นี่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 
A
เอ็
B C D ใช่ป่ะ นะครับ แต่เขาก็ไม่จำเป็นต้อง ต้อง ไป A ก่อนแล้วไป B ไป B ก่อนก็ได้เนาะ แล้วค่อยไป A อะไรเงี้ย ก็ได้อะไรเงี้ยนะครับ
ป๊าป๊า
ก็เขาบอกว่าจะมีวิธีการแตกต่างกันยังไงเราก็ต้อง list นะครับปุ๊บตรงนี้แมวละ ไป A ก่อนบ้าง ไป B ก่อนบ้าง ไป C ก่อนบ้าง ไป D ก่อนบ้างเนาะ ถ้าเกิดไป A ก่อน เป็น ถ้าเกิดไป A ก่อนเนาะ
ตาปวด
เป็นที่แรก ที่สองเราก็จะสามารถไป B ก่อนได้ หรืออาจจะไป C ก็ได้ หรืออาจจะไป D ก็ได้ใช่ไหม ถ้าที่แรกเป็น A B ไปแล้วที่สามก็ C กับ D ได้
อ่ะ
อันนี้ก็ B กับ D อันนี้ก็อะไร D E อะไรครับ B C เคยเรียนแล้วมั้งนะแผนภาพ tree diagram เนี่ยนะครับ ก็ กิ่งหนึ่งมีสี่กิ่งหนึ่งสองสามสี่เนาะสี่กิ่ง กิ่งหนึ่งก็จะได้มาหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกหกวิธีการ
อ่ะกัน
กิ่งหนึ่งหกวิธีการสี่กิ่งก็สี่คูณหก ก็เท่ากับเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ ก็เลยตอบข้อหนึ่งเนาะ โอเคนะ อ่ะลองตอบลองทำแล้วลองตอบดูนะครับ สิบสาม นี่ อันนี้ถูกแล้วแก้แล้วนะ อ๋อมันแก้แล้วนี่ไม่ใช่ไม่ไม่ผิดนี่ ใช่ไหมตอนนี้ข้อนี้แก้แล้ว
อ่ะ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  อ่ะ
อันนี้ก็แก้แล้วนะ
ไอ้ใจเรา
เออแก้แล้ว
เป็น
ไปเล่นอย่างอื่นก่อนนะลูก ป้า ดูงานให้พี่เขาอยู่เนาะ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดสามสิบสองผิดสามสอง เขาบอกว่า มี triangle เนาะ triangle เอ่อมีด้านมีสองด้านเป็นสี่กับหกเนาะ เขาบอกว่าอีกด้านหนึ่งเนี่ย มันจะต้องเป็นเท่าไหร่เนาะ ถึงจะเป็น เอ่อ เป็น triangle ได้ นะครับ minimal value ก็คือ ต้องน้อยสุดเท่าไหร่เนาะ ก็ น้อยสุดก็
บ้ามา
เอาหกลบสี่ไหม Minimum value triangle perimeter อ่ะอันนี้หก อันนี้สี่เนาะอีกด้านหนึ่งเนี่ย มันจะต้องเป็นเท่าไหร่
ป๊าป๊า
ก็คือถ้ามันจะเล็กสุดเลยมันต้องลักษณะเป็นนี้สี่หก อีกด้านหนึ่งเป็นนี้ ดังนั้นอีกด้านหนึ่งเนี่ยไม่ควร
ยังยัง
ไม่ควรจะต่ำกว่าสอง ไม่ควร ต่ำกว่า สองใช่ไหมอันนี้สี่ อ่ะสีเขียวเนี่ยสี่ สีน้ำเงินหก ดังนั้นไอ้ตรงสีแดงตรงนี้ ไม่ควรจะต่ำกว่าสอง นะครับไอ้สองนี้มาได้ไงเอาหกลบสี่อ่ะ เนาะไม่ลงรายละเอียดเพราะไม่เคยเห็นออกเหมือนกันเนาะ ก็เรียนรู้ไว้นะครับ เออเอาลบไปเลยนะครับ เข้าใจป่ะไม่รู้
ป๊าป๊า
เนาะแต่ว่ามันไม่มีเวลาทำความเข้าใจละ
ไม่มีอยาก
เข้าใจก็ไม่ถ้าเข้าใจก็เข้าใจไม่เข้าใจก็ผ่านไปเนาะ สอง เอ็กซ์ ต้องการหาสองคูณ x ถ้ารู้ x ก็จบสมมติถ้ารู้ x เท่ากับสามก็รู้เลยว่า สอง เอ็กซ์ ก็เท่ากับหก สองคูณสามก็เท่ากับหกถูกปะแสดงว่าต้องรู้ให้ได้ว่า x อะคือเท่าไหร่เนาะอันนี้อันนี้สมมตินะสามเนี่ย เป้าคือ ต้องรู้ x ก่อน แล้วรู้ x มาจากไหนก็นี่ไงจึ๊บ แก้สมการออกมาใช่ปะ ก็ได้เป็นเท่าไหร่ x เท่ากับหนึ่งส่วนสองไหมลองแก้ดู เนาะ รู้ x แล้วก็มาใส่ในนี้เพื่อจะหาในในไอ้นั่นก็มีนี่นาแบบที่ครู
ป๊าป๊า
ให้ทดสอบตอนแรกอะ ใช่ป่ะก็ได้เป็นสองคูณกับหนึ่งส่วนสอง ตอบอะไรดีเนาะลองแก้ดูนะ ลองแก้ดูเดี๋ยวครู ถ้ามีเวลาเดี๋ยวเข้ามาดูให้ถ้าแก้แล้วทักมาหน่อยเดี๋ยว ครูได้เข้ามาดูให้นะครับอุ้ย ยังสิ งงทำไมยังไม่ได้แก้ อ่าข้อสามห้า
สามห้า ถูก
Scale on map ratio แน่ๆ
ป๊าป๊า
ratio แน่ๆเลย
แน่ๆ
ใช่ไหม
เลย ให้
มีคำว่า scale มีคำว่า rate มีอะไรเงี้ยนะ นะครับ ออกก่อน ก็คือได้มาละคู่หนึ่งนะครับ
ครับคุณ
แม็กไม่เอาลงไปลูก
คุณ
ถ้าเกิดห้า ห้าร้อยล่ะ distance
ครับคุณ
ระหว่าง map เป็นเท่าไหร่เนาะ
คุณ
ก็หนึ่งส่วนสิบเท่ากับ
ครับครับครับ
อะไรอ่ะ ห้าร้อยอยู่ข้างล่างใช่ไหม เพราะว่ามันต้องตรงกันกับสิบเนี่ย ตรงกันกับสิบ x เนาะ ก็ได้อะไร
เรื่อง
โอ้ก็ได้นี่ห้าสิบ แต่ห้าสิบมีเซนติเมตรกับ กับกิโลเมตร on map เอ่อระยะ เอ่อ ระยะทางใน map เป็นเท่าไหร่ โอ้โห ใน map เนี่ย
กิ้งก่า
map map มันเท่าฝ่ามือเรา มัน เดี๋ยว มัน เออ มันเท่าฝ่ามือเราเนี่ย มันเท่ากับสมุดเล่มหนึ่งเนี่ย มันห้าสิบกิโลเลยเหรอ ห้าสิบกิโลเมตรเหรอ หรือห้าสิบเซนที่มันอยู่ใน map อะ ที่มันจะสามารถอยู่ใน map ได้เนี่ย เนาะ อยู่ใน map คืออะไร สเกลสมมุติใช่ป่ะ สมมุติ อ๋อ ตรงนี้มีปัญหาเรื่องหน่วย อ๋อ ตรงนี้รู้แล้วว่าเป็น ratio อืม แต่พลาดเรื่องหน่วย พลาดได้ไง อันนี้จริง อันนี้จริง ของจริงเป็นร้อย สมมุติลงไปในแมปก็จะเป็น อันนี้สมมุติ
สมมติ
เขาถามอะไร สมมุติ มันก็ต้องเป็น ซี เอ็ม สิ ใช่ไหม
ทีเอ็น
นะครับ เขาไม่ได้ถามของจริงนะ
หาหาเอ็น
อืม เขาบอกว่าแซม แซม make bakery นะครับ อืม แซมเนี่ย สามพัน โอ้ ทำได้ สามพัน เอ่อ ในหกชั่วโมงเลยนะครับ แต่แอนนี่ สี่พันแปด อู้เยอะกว่าอีก แต่ว่าทำสิบชั่วโมงนะ ใช้เวลาเยอะกว่านะ แต่ก็ได้ ได้จำ จำนวนโดนัทเยอะกว่าเหมือนกัน ดังนั้นแล้ว ดังนั้นแล้วใครเก่งกว่านะครับ คำนี้ คำนี้ก็ประมาณว่า more productive ก็คือใคร ใครทำโดนัทเก่งกว่ากัน เนาะ ใครทำโดนัทเก่งกว่ากัน จะทำโดนัทเก่งได้ต้องทำไมครับ ต่อชั่วโมงต้องทำได้เยอะ
จัน จัน
ต่อหนึ่งชั่วโมง ทำได้เยอะ ทำได้เยอะ ก็ต่อหนึ่งชั่วโมงต่อแปลว่าหาร เนาะ
I
หารด้วยหนึ่งชั่วโมง ถ้าหารด้วยหนึ่งชั่วโมงแล้วทำได้เยอะแสดงว่าเก่งเนาะ มาดูแซมกัน นะครับ ก็คือต้องหารด้วยชั่วโมงนั่นเอง สามพัน หารด้วย หกชั่วโมง ก็ได้เท่าไหร่ สามพัน สามพัน อันต่อหกชั่วโมง สามพัน อันเนาะ ต่อหกชั่วโมง ตัดทอนก็จะได้ห้าร้อย อันต่อหนึ่งชั่วโมง ก็คือหนึ่งชั่วโมงได้ห้าร้อยนะ โอเค มาดูใคร แอนนี่ สี่พันแปด อันต่อสิบชั่วโมงนะครับ คิดเป็นหนึ่งชั่วโมง เราก็ต้องตัดทอน เจิบเจิบสี่ร้อยแปดสิบ ใครเก่งกว่า แซม
ห้า
อืม
เจ็ด
แซมเก่งกว่า เก่งกว่าเท่าไหร่ มีใครเก่ง อันนี้ อ่ะ มีข้อ B กับข้อ D เนาะ เก่งกว่าเพราะอะไร เนื่องจากใช้เวลาน้อยกว่า เออ ไม่เกี่ยวนะครับ เพราะว่าการหาว่าใครเก่งกว่าไม่ ไม่ได้ ไม่อย่างนี้ มัน มันต้องเทียบเป็นชั่วโมงแบบนี้ อ่า ต้องใช้วิธีการนี้เท่านั้นนะครับ ดังนั้น มาดูข้อดี แซม แซมเก่งกว่า เก่งกว่ายังไง ผลิต เพราะผลิตได้มากกว่า โดยที่ผลิตได้มากกว่า แอนนี่เนี่ย ยี่สิบ โดนัทต่อชั่วโมง จริงไหม ชั่วโมงหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงเท่ากันเนี่ย
เจ็ด
ผลิตได้มากกว่า ยี่สิบ ยี่สิบ อัน ถูกจริง ดังนั้นข้อ D dog เนาะ โอเคไหม แสดงวิธีทำ แก้ อย่าเอาแต่คำตอบมานะ ไม่ได้อะไรเลยนะ นะครับ ข้อไหน ข้อไหน ถูก สามเก้า สามเก้าเหมือนถูกแล้วป่ะ ผู้ตรวจผิดป่ะ อ๋อ ข้อ B boy อ่ะ ข้อ B boy ข้อ B boy ข้อ B boy อ๋อโอเคข้อนี้มันมันไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่าตัวนี้คือเครื่องหมายหาร เครื่องหมายหารครูเขียนง่ายๆเป็นอย่างนี้แล้วกัน ax ส่วนด้วย bx ตัดทอนตัวนี้นะตัดทอนตัวนี้ออก ก็ได้เป็น a ส่วน b x หายเห็นปะแต่นี้มี x มันก็เลยไม่ใช่ มันก็เลยไม่เท่ากันเนาะ ลบออกก่อนนะ เดี๋ยวค่อยลบทีเดียว ส่วนอันนี้ใช่ไหม นะครับหารกระจายได้จึ๊บกระจายไปนี้อันนี้ก็ได้เป็น b ส่วน x เนาะไอ้โทษ b ส่วน y
นก
นะครับลบ a ส่วน y ก็นี่ไง b ส่วน y ลบ a ส่วน y งั้นเข้า b boy ถูกนะแสดงวิธีทำให้ดีเวลาทำแก้นะ ซี เอส อ่ะประมาณนี้เนาะ ตรงไหนอยากให้เพิ่มเติมก็นี่มานะ เดี๋ยวครูเอา เนี่ยจริงๆอยากให้ทำอันนี้ นึกว่ามีเวลา พลาดครูก็พลาดเองด้วยเนาะ เออ เดี๋ยวนะ อืม ปึ๊บ ready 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 อยู่ในไหนวะ document จี ดี จริงๆครูมีตัว จี ดี ready ด้วยนะ ถ้ามีเวลาก็นั่งนั่งทำนะครับ แต่ตัวเฉลยอยู่ไหนวะ นี่อาจจะอัปโหลดนานนิดนึง อืม อันนี้คือใกล้เคียงของจริงนะลองศึกษาดูแล้วกันในนี้ ในนี้ เออ เนี่ยอันนี้จะใกล้เคียงของ ของจริงเพราะมาจาก Official ของเขาเนาะ เดี๋ยวครูดูซิมีเฉลยหรือเปล่า แปะเฉลยเพิ่มข้าง Ready Key มีทวารหมด อืม ไม่เอาสิเจ็บ
ห้าคน
อ่ะ อันนี้เป็นตัวเฉลยเหรอ
เป็นตัวส่วน
เฉลยของอะไร
ใหญ่
ว้า คีย์อ๋อคีย์มันเขียนไว้คีย์อ่ะ เอาเอาชุดนี้ละกัน ชุดนี้แหละมีเฉลย ชุดชุดสองมันไม่มีเฉลยนะครับ Ready G D Ready อืม นี่
ป๊า ให้ป๊าป๊า ให้ป๊าป๊า ทำไม ที่มัน มัน เดี๋ยวก็
ชุดนี้นะ สีเขียวนะ สีเขียวเนี่ย
เดี๋ยวก็
ตั้งใจทำให้ดีเพราะใกล้เคียงของจริงมากที่สุดแล้วนะครับ อ่ะ ลองดูนะครับ ไม่ได้ก็ลองไปดูเฉลยดูเนาะ ถ้ามีคำถามก็ แต่ไม่รู้ไลน์มา คือเพราะครูต้องนอนเร็ว อย่างที่บอกว่า ครูไม่สบายต้องนอนเร็ว ตับ เรื่องตับมีปัญหาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็สู้ๆ พรุ่งนี้ขอให้ผ่าน ไปด้วยดี โอเคนะครับ สวัสดีครับ